สวัสดีครับพี่
ก็วันนี้ก็ มา เอาปลาตะเพียนมาให้
ครับอาจารย์เพียร
แล้วก็พี่พับแล้วก็มาแวะ ตอนนี้ก็ เรามาเริ่มตั้งแต่เราได้ไก่มาตัวหนึ่ง
ครับ
เราควรจะมียาแบบนี้นะครับ
อ่า
ก็คือยาฆ่าพยาธิ
ฮะ
นะครับอันดับแรกนะครับเมื่อเราฆ่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ อะไรเนี่ยบูคิกเหรอ
เบิร์นคิว
เบิร์นคิวครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ
อ่า สาย burn ครับผม
นี่ครับ ข้างในก็มี
25 เม็ด
25 เม็ดนะครับนี่ครับราคาก็บอกได้เปล่า
ครับยาฆ่าพยาธิ 80 บาท
80 บาทนะครับ
ครับ 80บาท
พอเราเอาตัวนี้กับไก่หนุ่มเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ต่อไปก็จะตามด้วยชุดนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ
ตัวนี้ Burn Power
Burn Power นะครับ
ครับ
สร้างกล้ามเนื้อสร้างพลังงานจะเก็บไว้ในกล้ามเนื้อครับเวลาชนกำลังจะไม่ตกครับนี่ครับแล้วก็อีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือ2
จะมีใช่ ครับ ครับ
ขวดนี่นะครับ
นี่ชุดเลี้ยง
นี่ครับเป็นชุดเลี้ยงเหมือนกันนะครับกินคู่กับ
ครับ
เวเมื่อกี้นี้นะครับ
ครับ Super Burn และ Burn One
Super Burn นะครับตอนนี้ก็มี6 หยดกับ
3 หยด
3 หยดนะครับ
ครับ
ตัวนี้คุณภาพดีมากนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวกะว่าจะเอาไป
นั่นนะฮะ
ไว้ไลฟ์สดที่บ้านก็เลยแวะมานะครับ
ครับ ครับพี่หมูใช้ประจำนะครับตัวนี้
แล้วสุดท้ายที่ผมอยากได้นานแล้ว โดยเสี่ยปิ่นไม่ยอมให้ทักทีนี่ครับ
พี่หมูใช้ประจำเลย นี่อันนี้ชุดโดบครับผม
นี่ครับตัวนี้ซัมบี้นะครับ
ฮะตัวชุดโดบซอมบี้
นี่ครับ คือไม่เป็นรองไม่ต้องกินนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นพลังงานครับเนี่ย
ครับ ครับพลังงาน
ตัวนี้ครับ
Burn Attack
ตัวนี้ก็ จะให้กินแบบว่า ครั้งหนึ่งประมาณหลอดหนึ่งก็ได้
ฮะ
นี่ครับ หรือ
นิดเดียวก็พอครับนิดเดียวก็ใช้ได้ครับพี่
ใช่นิดเดียวก็ได้หรือจะกินประมาณสัก6 หยด5 หยด
ครับ
นี่ครับสองตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้เป็นชุดโดบ
ที่ผมต้องการมานานแล้วเพิ่งจะได้ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
<laughs> โอเค
เป็นชุดโดบนะครับราคาไม่แพงมาก
ครับ ครับ
นี่ครับ ก็ใครสนใจก็ มาลองนำชุดนี้ไปนะครับ การตลาดรับรองว่าเจ๋งแน่เพราะผมไลฟ์สดอยู่ทุกวันโดยยาพวกนี้นะครับ
ครับผม
ก็ฝากแสงประไพฟาร์มเสี่ยปินไว้นะครับ
ครับผม
นี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับพี่